ทักไปไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบ แต่ว่ายังเข้ามาดูสตอรี่มันหมายความว่ายังไง เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนี้นะคะ นักจิตวิทยาเรียกว่า orbiting หรือว่าการที่ยังอยู่ในวงโคจรของกันและกัน orbiting นะคะเป็นพฤติกรรมหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ที่ฝ่ายหนึ่งยังติดตามและเฝ้ามองอีกฝ่ายบนโซเชียลแต่ไม่พยายามเข้าหาอย่างจริงจัง มีนักเขียนคนหนึ่งนะคะ ได้อธิบายไว้ว่าพฤติกรรมนี้เป็นพฤติกรรมที่สะท้อนยุคโซเชียลมีเดียได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งพฤติกรรมนี้ในโซเชียลมีเดียนะคะจะถูกมองว่าเป็น power play หมายถึงการที่เรายังมีอำนาจต่อรองในความสัมพันธ์นะคะพออีกฝ่ายยังมานั่งดูสตอรี่เราแต่ไม่ยอมตอบแชทเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งที่โดนเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่สำคัญพอหรือเปล่า ซึ่งทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมอีกฝ่ายเนี่ยทำเพียงแค่ดูสตอรี่หรือว่ากดไลค์เท่านั้น แต่ไม่เคยพยายามทักแชทหรือว่าพยายามโทรหาหรือพยายามเจอกันในโลกความเป็นจริงใช่ค่ะ เขาต้องการเพียงแค่อยู่ในระยะนั้นให้เราเห็นเท่านั้น โดยที่ไม่ได้พยายามเข้ามาอยู่ในโลกที่แท้จริงกับเรานักจิตวิทยานะคะ เตือนไว้ว่าการพยายามตีความพฤติกรรมในโลกดิจิทัลมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราติดอยู่ในความคาดหวังที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ ซึ่งก็มีอีกหลายคนนะคะ พยายามบอกว่าพฤติกรรมนี้แสดงถึงความลังเล หรือว่าความต้องการที่จะควบคุมระยะห่างในความสัมพันธ์แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเข้ามาใกล้มากกว่านี้ค่ะ เขาอยากอยู่ในวงโคจรของเราเท่านั้น ก็ลองเช็คกันดูนะคะว่าคนที่เรากำลังคุยอยู่ในตอนนี้เป็นพฤติกรรมแบบ orbiting หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามันเป็นพฤติกรรมนี้จริงๆ มันอาจจะเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ดูอยู่ในโลกเสมือนจริง ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ